สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียมครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีดำใช้ม้าเทียมเช่นกันครับ ในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ เดินม้าตัวขวาปีกออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งเพื่อจะ support เบี้ยที่จะ ทิ่มสวนขึ้นไปในอนาคต ซึ่งเมื่อได้ทิ่มเบี้ยขัดกันอย่างนี้นะครับผม ดูทรงแล้วว่าเกมนี้ปีกขวาน่าจะเป็นเกมปิดนะครับ ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีดำนะครับ เลือกที่จะมาเก็บขุนที่ปีกขวา จากนั้นครับผมสีดำนะครับ ขยับเรือมาเตรียมที่จะบุกทางปีกซ้ายแบบเต็มกำลังนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ทิ่มยันไว้ หลังจากนั้นครับผมสีดำจึงตัดสินใจเปลี่ยนมากลางกระดาน แต่สีขาวจะบุกปีกซ้าย และสีขาวครับผมทำการทิ่มเบี้ยเข้าไปนะครับ สีดำยอมกิน หลังจากนั้นครับ สีขาวกินซ้ำอีกทีหนึ่ง และมีการทิ่มยันกันเอาไว้ ทำให้สีขาวมีช่องทางโคนในการเล่นนะครับ สีดำนะครับผมจึงทำการเดินเรือมากันไม่ให้เบี้ยริมสีขาวได้ทิ่มขึ้นมานะครับผม แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีขาว support ด้วยม้า ดังนั้นครับสีดำยกเหนือจะซ้อนเรือ แต่สีขาวทิ่มมาก่อนครับผม แต่แต้มที่โยคิดไว้นะครับผมก็แค่เอาเรือกินแล้วแลกนะครับ แต่สีขาวเดินได้สวยกว่า โดยการทิ่มเบี้ยเข้าไปหงายอย่างที่เห็นนะครับ จากนั้นครับผมสีดำนะถอยเม็ดมาไล่เรือครับ เรือสีขาวต้องหลบมาจับเบี้ย สีดำครับเลยเดินเม็ดเข้าไปผูกเบี้ยอีกครั้ง คราวนี้ครับผมช่องทางโคนสีขาวที่สร้างไว้ได้ แสดงประสิทธิภาพนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ สีขาวยังทำการบุกอย่างหนักนะครับ โดยการขยับม้ามาจับเม็ด ทำให้ในตานี้ครับ สีดำตัดสินใจแลกโคนนะครับ โดยดันโคนมาค่อมโคนกับเรือ และม้าขาวก็ได้กินเม็ดไปในที่สุดครับ ในความรู้สึกของผมที่ดูนะครับ ผมรู้สึกว่าการที่สีขาวเอาม้าไปกินเม็ดตัวนั้นได้นะครับผม ความกดดันที่สีดำได้สร้างเอาไว้หายหมดเลยนะครับ สีดำครับก็พยายามจะเดินม้าเดินเรือนะครับผมมาสร้างความกดดันเพิ่มเติมครับ แต่สีขาวก็ถอยผูกได้อย่างสวยงามครับ และในตานี้ครับผมสีดำเห็นตาค่อมเรือค่อมม้านะครับ เลยเอาเรือมากันไว้ และตอนนี้เองนะครับ เหมือนสีดำจะโดนตีโอบให้ไปเกาะกลุ่มกันอยู่ที่มุมขวากระดานแล้วนะครับ และต่อมาครับ ตานี้สีดำทำการซ้อนเรือนะครับ กะจะกินเม็ดข้างขุนฟรี แต่สีขาวครับผมใช้ม้ามาตานี้ครับผม ได้ทั้งผูกได้ทั้งไล่นะครับผม สีขาวนะครับ ไม่ยอมให้เรือสีดำหลุดมาแนวหลังครับผม จึงเอาเรือเข้าไปกันไว้ ในระหว่างที่สีดำนะครับ พยายามเอาเรือมากดให้ขุนขาวหลบนะครับ ก็มีช่องทางให้ขึ้นมาทำเกมรุกได้ และสีดำครับทำการตีรุกไปหนึ่งทีครับผม สีขาวเอาเม็ดบัง ทำให้เม็ดขาดนะครับผม สีดำเอาเรือไปจับ สีขาวแก้โดยการเปิดม้าให้เรือผูกครับ และเมื่อสีขาวนะครับ เดินเบี้ยหงายไปตานี้ครับผม คิดว่าสีดำคงเห็นตาจนแล้ว จึงยอมเอาเรือแลกม้านะครับ และในเกมจบนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะใช้พวกเบี้ยหงายหรือเบี้ยคว่ำอะไรในการไล่นะครับผม แต่ว่าผู้เล่นท่านนี้ครับเผด็จศึกเลยครับ แล้วก็ไปเล่นเกมใหม่ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ